제13과 기범이 있어요?
บทที่ 13 คีบอมอยู่ไหมคะ ในบทนี้เราจะมาเรียนสำนวนต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ในเวลาที่เราจะไปเยี่ยมบ้านผู้อื่นกันนะคะ ลองไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยค่ะ มาฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าค่ะ
안녕하세요, 큰아버지.
주희구나. 안녕. 안으로 들어와.
기범이와 약속을 했는데 기범이 있어요?
기범이는 지금 방에서 숙제하고 있어. 방으로 가봐.
안녕, 기범아.
안녕, 주희야. 여기 앉아. 조금 있으면 숙제가 끝나.
숙제가 끝나면 밖에서 영화를 보자.
얘들아, 빵과 음료수를 먹으면서 숙제해.
와, 고마워요, 큰아버지.
เราลองมาฟังกันอีกครั้งค่ะ
안녕하세요, 큰아버지.
주희구나. 안녕. 안으로 들어와.
기범이와 약속을 했는데 기범이 있어요?
기범이는 지금 방에서 숙제하고 있어. 방으로 가봐.
안녕, 기범아.
안녕, 주희야. 여기 앉아. 조금 있으면 숙제가 끝나.
숙제가 끝나면 밖에서 영화를 보자.
얘들아, 빵과 음료수를 먹으면서 숙제해.
와, 고마워요, 큰아버지.
ต่อไปเป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้นะคะ
방,
ห้อง
숙제,
การบ้าน
약속,
นัด
영화.
หนังหรือภาพยนตร์
빵,
ขนมปัง
음료수,
เครื่องดื่ม
먹다,
กิน
하다,
ทำ
숙제하다,
ทำการบ้าน
보다,
ดู
들어가다,
เข้าไป
들어오다,
เข้ามา
끝나다,
เสร็จ
앉다,
นั่ง
안,
ข้างใน
지금,
ตอนนี้
와,
ว้าว เป็นคำอุทานใช้เวลาดีใจค่ะ
가보다,
ลองไป ต่อไปเป็นคำศัพท์ใหม่เกี่ยวกับบ้านนะคะ
집,
บ้าน
방,
ห้อง
침실,
ห้องนอน
화장실,
ห้องน้ำ
거실,
ห้องรับแขก
부엌.
ห้องครัว ต่อไปเป็นเรื่องไวยากรณ์ค่ะ ในบทนี้เราจะมาเรียนวิธีการนำคำกริยามาเปลี่ยนเป็นคำสั่งกันนะคะ มีวิธีการคือตัดดาออกไปแล้วเติม r หรือ o แต่ในกรณีที่คำกริยานั้นลงท้ายด้วยฮาดานะคะ ให้ตัดฮาดาออกไปแล้วเติมตัวแฮแทนค่ะ ส่วนวิธีการก็คล้ายกับการลงท้ายรูปโยในพันมันนะคะ เรามาดูแบบตัดดาแล้วเติม r หรือ o กันก่อนนะคะ
먹다,
กิน ตัดดาทิ้ง ลงท้ายด้วย อ เติม อ เป็น
먹어.
แปลว่า กินสิ
보다.
แปลว่าดู ตัดดาทิ้ง เหลือโพ ลงท้ายด้วยโอ เติม r เสียงโอเจอเสียง r ให้รวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะได้
봐.
แปลว่า ดูสิ
가다.
แปลว่าไป ตัดดาทิ้ง เหลือคา ลงท้ายด้วยสระอา เติมเสียงอาเข้าไปค่ะ แต่เสียงอาเจอเสียงอาให้เรารวมเสียงกันได้เลยนะคะ ก็จะได้
가.
แปลว่า ไปสิ ต่อไปเรามาดูแบบตัดฮาดาทิ้งแล้วเติมแฮกันนะคะ
숙제하다.
ทำกันบ้าน ตัดฮาดาทิ้ง แล้วใส่แฮเข้าไปแทนจะได้
숙제해.
ทำกันบ้านสิ
방문하다.
ไปเยี่ยม ตัดฮาดาทิ้ง แล้วใส่แฮเข้าไปแทน จะได้
방문해.
ไปเยี่ยมสิ สำหรับวิธีการนำคำกริยามาเปลี่ยนให้เป็นคำสั่งในรูปสุภาพ เพื่อใช้พูดกับคนที่เราไม่สนิทสนมด้วย หรือพูดกับผู้ใหญ่ ให้ตัดดาทิ้ง แล้วเติมเซโย หรืออือเซโย โดยที่คำกริยามีตัวสะกดให้เลือกอือเซโย แต่ถ้าคำกริยาไม่มีตัวสะกดให้เลือกเซโยค่ะ เรามาดูตารางเปรียบเทียบประโยคคำสั่งแบบสุภาพและแบบไม่สุภาพนะคะ คำกริยา
숙제하다.
ทำกันบ้าน คำสั่งไม่สุภาพ
숙제해.
ถ้าคำสั่งสุภาพจะได้
숙제하세요. 빨리 오다.
ถ้าคำสั่งไม่สุภาพจะได้
빨리 와.
ส่วนคำสั่งสุภาพจะได้
빨리 오세요. 여기 앉다.
แปลว่านั่งที่นี่ คำสั่งไม่สุภาพจะได้
여기 앉아.
ส่วนคำสั่งสุภาพจะได้
여기 앉으세요.
ไวยากรณ์ตัวต่อไปคือ go 있어요 แปลว่ากำลังค่ะ มีโครงสร้างดังนี้ก็คือคำกริยาบวก go 있어요 โดยมีวิธีการดังนี้นะคะ ให้ตัดดาหลังคำกริยาออก แล้วเติมคำว่า go 있어요 เข้าไปแทน เพื่อเน้นให้เห็นว่าการกระทำนั้นกำลังดำเนินอยู่ค่ะ อย่างเช่นคำว่า
숙제하다.
ตัดดาทิ้ง เหลือซุกเจฮาใส่โคอิโซโยเข้าไป ก็จะได้
숙제하고 있어요.
แปลว่ากำลังทำการบ้าน
가다.
แปลว่าไป ตัดดาทิ้ง เหลือคา ใส่โคอิโซโยเข้าไป ก็จะได้
가고 있어요.
แปลว่ากำลังไปค่ะ ต่อไปเรามาดูไวยากรณ์ที่เป็นเงื่อนไขกันบ้างนะคะ คือ อืมยอน แปลว่า ถ้า จุดจุดจุด อืมยอน เป็นคำเชื่อมแสดงเงื่อนไข โดยนำคำกริยามาตัดดาทิ้งไป แล้วเติมมยอน ถ้าคำกริยาไม่มีตัวสะกด หรือเติมอืมยอน ถ้าคำกริยามีตัวสะกด อืมยอน มีการใช้ตามโครงสร้างดังนี้ค่ะ คำกริยา ตามด้วยมยอนหรืออืมยอน ตามด้วยประโยค เช่น
시간이 있으면 영화 보러 갑시다.
คำกริยา 시간이 있다 ตัดดาทิ้ง เหลือ 시간이 있 อิดมีตัวสะกด เราจึงเชื่อมด้วยคำว่าอืมยอน จากนั้นจึงตามด้วยประโยค 영화 보러 갑시다 ประโยคนี้ 시간이 있으면 영화 보러 갑시다 แปลว่า ถ้ามีเวลาก็ไปดูหนังกันเถอะ
숙제가 끝나면 밖에서 영화를 보자.
끝나다 ตัดดาทิ้ง เชื่อมด้วยมยอน จากนั้นจึงตามด้วยประโยคชักชวน 밖에서 영화를 보자 แปลว่า ถ้าทำการบ้านเสร็จแล้ว ไปดูหนังข้างนอกกันนะ
돈이 있으면 옷을 사고 싶어요.
อิตตา มีตัวสะกด ตามหลังด้วยอืมยอน แล้วจึงตามด้วยประโยค 옷을 사고 싶어요 แปลว่า ถ้ามีเงินอยากซื้อเสื้อผ้าค่ะ
태국에 오면 전화하세요.
โอดา ตัดดาทิ้ง เชื่อมด้วยมยอน แล้วจึงตามด้วยประโยคคำสั่ง 전화하세요 แปลว่า ถ้ามาเมืองไทย โทรหาด้วยนะคะ แบบฝึกหัดการฟัง ต่อไปเราลองมาหัดทำแบบฝึกหัดการฟังกันดูนะคะ แบบฝึกหัดการฟังบทที่ 13 แบบฝึกหัดที่ 4 ฟังแล้วเติมคำลงในช่องว่างให้สมบูรณ์ ข้อ 1
숙제가 끝나면 백화점에 갑시다.
ข้อ 2
돈이 있으면 차를 사고 싶어요.
ข้อ 3
한국에 오면 전화하세요.
ข้อ 4
시간이 있으면 영화 보러 갑시다.
ข้อ 5
숙제가 끝나면 친구를 만납시다.